กะทักทายสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมองป่าสุขสุขคนเนาะ วันนี้มาพบกับช่องพ่อน้องสดีอีกคือเก่าพี่น้อง อ่าเมื่อนี้ พ่อน้องสดีจะพาไปไหลมองเนาะพี่น้อง คือว่าไปตึกป่าไหลมองเนาะสายห้วย สายห้วยขาวอะไรพี่น้อง มาจากบรรณากระเสาะมาจากพูนแหละ ทางเซโนเลยเนาะ สายห้วยลง ลงซุยลงเซจำพรไปแล้วเนาะพวกซุยพวกให้ลงไปนี่บัด ลงไปบ้านนุนหมอกนุนม่วงลงไป ยามนาน้ำท่วมเบิดแหละแถวนี้ กะ ก่อนไปเบิ่งไปส้มก็อย่าลืมพี่น้อง ฝากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะพี่น้องเนาะ ฝากเบิ่งน้ำแน่พี่น้องว่ามันจะได้บ่เนาะ ไปไหลมองสายห้วย ช่วงนี้ปลากำลังขึ้นเนาะ ปลากระบอก ปลากระบอกกำลังไข่พี่น้อง ไปเบิ่งไปส้มกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้องสายห้วย ทำแมวเราลงก่อนเลย ที่นี่บ่เลิกบ่ พวก พอทำแมวเราไหลทั้งนั้น เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งก็สิลงน้ำพอทำแมวไปละ อย่ามันเลิกนะนี่บ่กล้าลงไปเลย อย่าน้ำเลิก อยู่ใส่บุเรากลางว่าอยู่ใส่บุ
เออสิไปพุ่นเด้อ
ฮะ
ทั้งอันนี้ก็ทั้งพ่อ ได้
ถือกันไปเทิงปุ๊
น้ำมันก็ติดสะดุ้งให้เลย
อ๋อ
ตั้งมองบุถือแล้วมันน้ำไหลนี่ เบิ่งคือบ่ได้ไหลบ่ตั้งแล้วบ่ไหล
ได้ถืออยู่ จิไปเอาลงวังได้ชันนี่
ฮะ
สิไปตึกวังใด
โอ้ขึ้นข้าง
อ๋อไปวังโกแกตอนนั้นพุ่นบ่
นาน
เด้พี่น้อง
ไปรถเกิบหมวก
ถืออยู่ถืออยู่
ใช่
ถืออุปกรณ์ขึ้นไปพุ่นก่อน
น้ำไหลมองมันเปรี้ยว
น้ำลูกเคยแล้วไปส่ง
อืมแล้วพวกดินแลบดินนั่น
คนกระไรอยู่บ่
ลายดอกคน
แล้วได้แมลงเนาะ
จะไปได้บ่ เออแรงเลย
กำลังกลางพี่น้อง รอบสอง เดี๋ยวก็จะลงไปไหลทั้งนั้นแหละพี่น้องทั้งเทิง ไหลลงมาเนาะ มากวนคนตึกสะดุ้งเนาะพี่น้อง
จะลงอย่างนี้ให้ย่อง เอานี่แหละ ได้กันย่อเลย แบบย่อแบบ
จ้าบริวารเข้า
ว่านก้าใช่ไหม
พี่ดำเอาบ่อปิน
เออหญ้าลายขึ้น
เราจะเบียดขึ้น
พอมาได้บ่
เป็นหยังสิขว น้ำเที่ยวของเขา
หลุดใช่ เออ เดี๋ยวพี่น้อง เมื่อย
ตั้งก็ได้แล้วมันแล่นเมื่อคืนนี่เขาได้เขาบักชีกัดอยู่เทิงเขาได้ไปเกือบไปชอบ
คืนนี้
อืม เอา
โอ้ย
เละ เบิดย่อบ่ทันนะแหม
เต้นเบิดเนาะ
ความสามารถ
โอ้เดี๋ยวพี่น้อง
ลูกก็นักตัวเทมีแต่จะไปยืนหัว
มันบนว่างจังหวะ
ป๊าด
แรกที่ว่ากัดให้เขาตึกทะลุนะ
โอ้ยได้บ่ฮอดสิบซ้ำฮะ
มันจะแป้นได้แท้
ถึกแล้วพี่น้อง โคน ถึกแล้วถึกแล้วโต๊ะไข่สองเลยอ่ะ ภาพสองเลย
โต
ห้าบ่สิบ
เดี๋ยว
ปิดไป
นี่ก็พอได้อยู่พี่น้อง
พอได้แล้ว พอพอสร้างมองอยู่ <laughs> แล้วนี่
ไว้ก่อน
รอบสองพี่น้อง ถ้าเบิ่งกันพี่น้องว่ามันจะได้ป่ะเนาะ น้ำไหลอันผ่านห้วยแล้วล่ะ เสียงนกห้องเนาะ วังนาลุงอะอะไรนี่นาพระปอก แต่ปลากระบอก พอได้กินเนี่ยพี่น้อง ได้หลายเติบเลยเนาะ เดี๋ยวไปเก็บทางนั้น ตอนแมวกำลังลือขึ้นมาเนาะ สามสี่บาทพี่น้อง ได้เท่าละสิบโตเนาะแม่มัน ปลากระบอก ได้ฮอดบ่สิบรอบ จะรุ่นช้ำนี่พี่น้อง ปลาไม่ไข่ฮะ ได้ฮอตสิบเพื่อนสิบปลาย นี่พี่น้อง
ได้สิบ
ลงหาเถื่อหกเถื่อเนาะ ถ่ายเบิ่งอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งทางช่อง YouTube นะ หาเถื่อพี่น้อง หาเถื่อก็ห้าสิบเนาะห้าสิบแม่ ปักอีกรอบนี่พี่น้องปักอีกรอบนี่ก็สิเลิกแล้วเนาะ ก็ได้พอกินเลยเนาะพี่น้อง ประมาณห้าสิบแม่เนาะ ปักอีกรอบนี่ ไหลมอง สายห้วยขาวเนาะทางใต้แหละ ทางบ้านเหล่าสุริยะ เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต